สวัสดีครับ ผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 9 กันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 9 กันยายนครับ เลข 5 ตัวออก 61575 61575 เลข 3 ตัวบนออก 575 575 เลข 2 ตัวบนออก 75 75 เลข 2 ตัวล่างออก 78 78 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 9 กันยายนครับ เลข 5 ตัวออก 61575 61575 เลข 3 ตัวบนออก 575 575 เลข 2 ตัวบนออก 75 75 เลข 2 ตัวล่างออก 78 78 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 9 กันยายนครับ เลข 5 ตัวออก 61575 61575 เลข 3 ตัวบนออก 575 575 เลข 2 ตัวบนออก 75 75 เลข 2 ตัวล่างออก 78 78 ฟังอีกครั้งนะครับ